รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ความรู้คู่แฟชั่น
สนับสนุนโดยคริสติน่าคาลียาเครื่องสำอางสำหรับช่างแต่งหน้ามืออาชีพ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการความรู้คู่แฟชั่น กับผมโก้ธีรศักดิ์พันธุจริยาครับ เป็นประจำนะครับ ทุกๆ ครั้งที่เราเจอหน้ากัน ต้องมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเส้นผม สีผม แฟชั่นทรงผมมาฝากกันครับ โดยเฉพาะในสัปดาห์นี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาวหรือหนุ่มที่มีผมเส้นเล็กหยักศก ใหญ่หยักศก ความแตกต่างเป็นอย่างไรนะครับ และคุณควรจะต้องมีการดูแลเส้นผมอย่างไร อาจารย์กัลยาภูมิรินทร์มีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันครับ แต่ตอนนี้พักกันสักครู่และเดี๋ยวช่วงหน้าพบกันครับ
ความรู้คู่แฟชั่น ความรู้คู่แฟชั่น
สนับสนุนโดย Intracera อาหารผม ฮิโนกิแชมพู เสริมคุณภาพผมแบบครบครัน
ช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้มาถึงแล้วนะครับ ต้องต้อนรับกลับเข้าสู่รายการความรู้คู่แฟชั่นด้วย และตอนนี้เราอยู่กับกูรูผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญเรื่องเส้นผมครับ อาจารย์กัลยาภูมิรินทร์หรือว่าอาจารย์แม่แห่งสถาบันเกตเกล้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมในประเทศและทั่วโลกค่ะ
อาจารย์แม่ครับ สัปดาห์นี้เราจะมีความรู้อะไรดีๆสำหรับช่างผม แล้วก็คุณผู้ชมที่ชื่นชอบในเรื่องของเส้นผมบ้างครับ
วันนี้นะคะเราจะมีความรู้สำหรับคนที่ผมเส้นเล็กและก็อยากโศก
ครับ
คือโดนเคมีซ้ำซ้อนจนกระทั่งผมเนี่ยฟุ้งปลายแล้วก็ปลายแห้ง
ครับ
แล้วหวีไม่เป็นทรง
ครับ
คือใช้งานกับผมบ่อย เป็นดาราแล้วก็ใช้งานกับผมบ่อย
อืม
ใช้ที่ม้วนๆผมร้อนๆ
ครับ
เป็นเหล็กอ่ะ ผมก็จะเสียแล้วก็ทำสีซ้ำซ้อนก็มาแก้ไขกันนะคะ
ครับ ไปกันใหญ่ครับ
ข้างหน้านี้จะเป็นผมหยักโศก ซึ่งจะดูผมน้อยแต่เราก็แก้ไขได้ที่ทำให้สวยนะคะ
ครับ
ตรงนี้ เพราะฉะนั้นในคนที่มีผมหยักโศกเนี่ย
ครับ
อย่าเป็นทุกข์
ครับ
อาจารย์ชอบนะ คนที่ผมหยักโศกเนี่ย ซอยแล้วก็สวย
ครับ
ซอยให้ดีแล้วก็สวย ทำสีให้ดีแล้วก็สวยนะคะ
อาจารย์แม่ครับ แล้วผมหยักศกเนี่ยที่เป็นเส้นเล็ก
ค่ะ ค่ะ
กับผมเส้นใหญ่หยักศกต่างกันยังไงครับ
ต่างกันมาก
อย่างไหนดีกว่ากันครับ
ถ้าหยักโศกเส้นเล็กเนี่ยการซอยแล้วเนี่ยจะซอยง่ายกว่า และจัดทรงได้ได้ได้ง่ายได้สวย
ครับ
นะคะ คนที่ผมเส้นใหญ่หยักโศกจะมีหยักโศกชนิดแข็ง
ครับ
ชนิดแข็งตัดปุ๊บชี้เป็นขนไก่เลย
อืม
อันนี้จะต้องมีวิธีการที่จะต้องรักษาดูแลเส้นผมให้ดีซะก่อนแล้วถึงจะเปลี่ยนทรงได้
ดังนั้นวันนี้เราก็จะมาหัวข้อของเรื่องผมหยักศกกันเลย เต็มๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ผมหยักโศกนี่แหละ เราก็ไปดูการแก้ไขนะคะ
ครับ
ก็ไปพบกับอาจารย์หน่อย
ครับ
ผมของนางแบบเนี่ยปลายผมแห้งมาก
ครับ
ก็ใช้วิกฤตเป็นโอกาส
ครับ
คือตัดผมที่แห้งๆออกไปให้เป็นทรง แล้วตรงที่แห้งนั้นก็ใส่ Just Color เพื่อให้เป็นดิปได
อืม ครับ
ก็ทำให้ผมเนี่ยสวยขึ้นเพราะ
ครับ
Just Color เป็นตัวทรีทเมนต์
ครับ
แล้วใส่สีไปเลย
ครับ
ก็ทำให้ผมเนี่ยเป็นเงางามและแข็งแรง
ครับ ครับ
ค่ะ ไปชมกันนะคะ
สถาบันความงามนางเกตเกล้านางเกตเกล้านางของเจ้างาม
ค่ะขณะนี้นะคะหน่อยก็อยู่กับน้องจิ๊บค่ะคือแบบไม่ได้นัดหมายกันพอดีแบบว่าวันนี้ถ่ายรายการแล้วจิ๊บก็มาพอดีค่ะ
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ก็เลยมาเป็นนางแบบให้นะคะ
ค่ะก็พอดีแบบว่าออกกำลังกายอยู่แล้วเรารู้สึกว่าแบบ
อืม
อืมคือผมเราอะทำสีครั้งล่าสุดจากที่เนี่ยไปนานแล้ว
ค่ะ นานมากแล้ว
แล้วมันก็แบบเนี่ยเสียงเป็นอย่างเงี้ยแล้วค่ะอาจารย์แล้วก็รู้สึกว่าแบบว่าไม่ค่อยมั่นใจอะ
อืม คือเรียกว่าทำทำสวยไปแล้ว
ใช
ทำสวย่ไปแล้วแล้วลืมเลย
ใช่จนยาวแล้วค่ะเนี่ย
ยาวมากแล้วนะคะจากตอนนั้น
ยาวไปแล้วใช่ค่ะ
จนถึงวันนี้
ใช่
ค่ะงั้นขอดูนิดนึงนะคะ
ค่ะ
คือความยาวเนี่ยจิ๊บจะไว้เท่าเดิมใช่ไหมคะ
ค่ะความยาว
ไว้เท่าเดิมก็คือเก็บทรงนิดนึงได้ไหมคะให้มันมีมีมี shape มี
เดิม ได้ค่ะ
volume นิดนึงเพราะว่าผมเส้นเล็กมากนะคะ
ค่ะ
แล้วสีผมล่ะคะทำใหม่ทำใหม่ทุกอย่าง
ทำสีผมค่ะ
ให้ดูชิคนิดนึง
เพราะตอนนี้มันแบบว่ามันซีดหมดแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะเอาสีให้ดูสดใส
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนจำได้ว่ามีผมขาวแอบอยู่ด้วยใช่ไหม <laughs> อุ้ยมีไฮไลท์แอบอยู่นิดนึงไฮไลท์แอบอยู่นิดนึงไม่เป็นไรวันนี้ทำทุกอย่างเลยคือแบบว่าปิดไฮไลท์ที่มีมาจากบ้านแล้วทำไฮไลท์ใหม่แล้วใส่สีใหม่ refresh color ใหม่นะคะเพื่อให้ผมดูแบบว่าดูดีมีสุขภาพแล้วก็ทรงผมที่สวยด้วยแต่ตัดออกไม่มาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะงั้นเราไปสระผมกันก่อนดีไหมคะสระผมค่ะ
ค่ะ
จิ๊บพี่รู้แล้วแหละว่าทำไมผมเป็นแบบนี้เมื่อกี้ตอนแห้ง
แต่ไปเติมนิดนึงค่ะแบบไฮไลท์มันขึ้นนะคะ
อืม
อืมมันเริ่มผมมันยาวอ่ะ
แอบไปเติม แอบไปเติมนิดเดียวก็ไม่ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวนี้แบบว่าทางแบบว่าเคมีอะไรเงี้ยเวลาเราใส่เองเราจะไม่รู้ว่ามันต้องใส่แบบไหนแบบไหนแล้วผมจะเป็นผมเส้นเล็กมากมันจะแบบมันจะเห็นเร็วมากว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับผมของเรา
อืม ค่ะ
อะไรประมาณเนี้ยค่ะงั้นวันนี้นะคะก็จะต้องตัดยอมตัดนิดนึงเอาผมที่แบบว่าที่มันช้ำๆออกไปก็จะตัดออกนิดนึงแต่ปลายจะสไลด์ผมนิดนึงเพื่อที่ว่าเวลาตอนที่ไปไปเล่นละครต้องใส่ hairpiece ใช่ไหมถ้าเป็นบ๊อบเกินไปมันจะเป็นขอบนะคะพี่ก็จะแบบว่าให้ปลายเนี่ยมันมันมีแบบสไลด์ตรงปลายสักนิดนึงค่ะ
ใช่ค่ะ
สง่า
ที่เราตัดผมเสียๆแห้งๆออกไปแล้วนะคะลอนผมก็จะขึ้นเลยจะเห็นว่าด้านหลังของจิ๊บเนี่ยจะมีลอนเกิดขึ้นที่เราดัดเก่าเอาไว้เห็นไหมคะดูแบบว่ามีชีวิตชีวาขึ้นกว่าเดิมนะคะงั้นเริ่มใส่สีกันเลยนะคะตอนนี้จะใช้เป็น
ค่ะ ค่ะ
Just Color ที่ไม่มีแอมโมเนียไม่มีไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์เป็นตัวบำรุงอย่างเดียวเพิ่มโปรตีนแล้วก็มอยเจอร์ให้กับเส้นผมด้วยก็จะเป็นนมนะคะ
ค่ะ
milk protein นะคะหน่อยก็จะผสมเข้าไป
งามได้เท่า ผ่องพันดังจันทร์ฉายช่วยเสริม
โอ้ดูสิผมจากที่แบบว่ามันมัน
นิ่มเลยอะค่ะ
มันอะไรดีเมื่อกี้เราพูดกัน
คือมันแบบว่าอย่างกับไม้กวาดเลยอะค่ะเออ
มันตายไปแล้ว <laughs> มันนิ่มแล้วแล้ว
ตอนแรกอะ
ลอนมันคืนกลับมาเลยนะคะหลังจากที่แบบสุขภาพผมดีขึ้นมันมันไม่ตายเหมือนเดิมแล้วมันก็จะเด้งขึ้นมาอะไรแบบนี้
ค่ะ
เราสัมผัสได้เลยนะคะแล้วผมมันมันใหญ่ขึ้นอ่ะเหมือนเส้นผมมันอ้วนขึ้นมา
ค่ะ
ดูแข็งแรงขึ้นเลยอะไรแบบนี้ค่ะ ตอนนี้ก็จะไดร์ผมแล้วสำหรับวันนี้นะคะพี่จะใช้เป็นลมเย็นอย่างเดียวเพราะว่าจะต้องเก็บทรีทเมนต์แล้วก็สีเอาไว้นะคะเพราะว่าถ้าใช้ลมร้อนเนี่ยเกล็ดผมมันจะเปิด
ค่ะ
สีมันจะหลุดได้ง่ายนะคะเทคนิควันแรกก็คือใช้เป็นลมเย็นก่อนแล้วก็ทำการไดร์ผมนะคะนิดหนึ่ง
น้ำเกลียดกล้า
เป็นลอนสวยแล้วอ่ะ
โอ
แอบมองอะไรคะ
้
<laughs> แบบว่า
สดใสจริงๆค่ะ
สดใสมากเพราะว่าตอนแรกจิ๊บบอกว่าทำสีออกโทนแดงหรือชมพูแบบจะดูหมองมันขึ้นอยู่ประกายของมันนะคะอันนี้ดูแบบสดใสเลยเนาะ
ค่ะ
ที่สำคัญนี่วิกฤตเป็นโอกาสมากเลยผมปลายที่แห้งที่เสียมันติดสีแบบ Just Color ได้ดีมากนะคะเพราะว่า Just Color มันเป็น treatment ใช่ไหมมันจะติดสีผมในตรงที่ส่วนที่แห้งมากๆได้ดีสวยงามแล้วต่อไปนี้สนไม่ได้แล้วนะคะห้ามไปซื้อสีอะไรมาทำเองเด็ดขาด
เนี่ย ต้องมาโซนที่เกตเก้าเท่านั้น
ใช่เพราะเวลาเรามองจากกล่องมันไม่ได้เหมือนเหมือนที่สีที่เราต้องการเลยนะคะมันต้องมีการผสมกันไม่ใช่ว่าใช้สีเดียวเดียวๆได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จากนั้นนะคะบำรุงนิดนึง linseed oil ค่ะ เพื่อให้โครงสร้างผมเนี่ยแข็งแรงเวลาที่จิ๊บไปม้วนหรือทำอะไรอย่างเงี้ยมันจะมันจะมีความแบบว่าแข็งแรงทนความร้อนได้ดีกว่าที่เราไม่ใส่เลยเลยนะคะลองสะบัดนิดนึงเลยฮะ อ๋อยผมเสียๆกันแบบนี้ได้ไง
ดูเหมือนแบบว่าผมมีน้ำหนัก
ผมดูดีมากเลยนะคะ
เลยอะตอนแรกเหมือนไม้กวาดเลยอะ
<laughs> โอ้ยผมเหมือนไม้กวาดเลยเป็นไงเอ่ย
คือสะบัดไปนี่แบบปิวอะค่ะตอนแรก
ใช่ไหมคะสวยมากเลยค่ะ
ตอนนี้สะบัดแล้วแบบมีน้ำหนักมาก
อ่าสะบัดอีกทีสิคะ
ชอบค่ะ
สวยมากเลยนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นผมสวยๆนะคะนำมาฝากคุณสาวๆนะคะที่แอบซนบ่อยๆนะคะสัญญากันเลยว่าไม่ซนแล้วถูกไหมคะโอเคค่ะสัญญาค่ะ
ค่ะค่ะ
เกตเกล้า เหลือจะกล่าวนำเป็นหนึ่งไม่ มีสอง บริการด้วยน้ำใจ
ต้องขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะ เพราะว่าตอนแรกที่เข้ามาเนี่ยผมนี่แบบอื้อหืออย่างกับไม้กวาดเลย พออาจารย์ช่วยเซตให้แล้วก็ทำสีทรีทเมนต์ให้ ผมตอนนี้เหมือนกับแบบว่าไปบำรุงมาแล้วก็มีน้ำหนักแถมสีเนี่ยมันแบบเป็นแดงชมพูแจ่มๆผมแบบดูดีมีน้ำหนักมีชีวิตชีวาขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะ
ความรู้คู่แฟชั่น ความรู้คู่แฟชั่น
สนับสนุนโดยครบสูตรของสุขภาพผมสวยด้วย The Organic Argan Oil ขั้นตอนสุดท้ายของเส้นผมสวย Linseed Oil
คุณจิ๊บดุสิตาวันนั้นไปทำผม ผมก็อยู่ในเหตุการณ์ครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้องบอกว่าผมของเธอเนี่ย ตอนแรกอยากจะทำสีให้มากกว่านี้ แต่อาจารย์หน่อยบอกว่า เออ ไอ้ตรงปลายมันเสียมันแย่มาก
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยใส่ just color เข้าไป มันเป็นการทรีทเมนต์แล้วทำให้ดูเป็นแฟชั่นด้วย
ค่ะ
ก็ออกมาแล้วก็ดูแบบอุ้ย คือถ้าเทียบ before และ after นะครับ คือหน้ามันแบบประกายของสี มันขับให้ริมฝีปากเนี่ยยิ่งแดงระเรื่อสวย แก้มแดง หน้าดูเด่น
สวยเลยใช่ไหมคะ
สวยเลยครับ
ค่ะ แล้วเราไปพบนางแบบอีกท่านหนึ่ง
ครับ
เป็นนางแบบที่ค่อนข้างมีแก้ม
ครับ
ถ้าบางคนมีแก้มขนาดนี้ก็จะไว้ผมยาวปิดหน้าเพื่อจะไม่ให้เห็นแก้มแต่จริงๆแล้วการซอยเชฟผมเนี่ยในลักษณะที่ตัดมุมเนี่ยมุมของผมแต่ละทรง
ครับ ครับ
เราสามารถจะตัดให้เป็นมุม มุมทะแยง มุมแหลม หกเหลี่ยม แปดเหลี่ยมแล้วแต่เราจะสร้าง ก็จะรับหน้าลูกค้า เพราะฉะนั้นในการที่เราเป็นช่างผมเนี่ยเราจะต้องรู้จักวิธีการแก้ไขทำอย่างไรที่เราจะคุยให้กับลูกค้าเข้าใจ และลูกค้าที่จะไว้ใจเรากล้าที่จะให้เราตัดไปพบกับอาจารย์หนูเลยดีกว่าค่ะ
ครับ
ความงามทั้งหญิงชาย งามดังไม้สวยดังใจ ได้
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่กับลูกค้าของเกตเก้าน้องอายค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะน้องอาย
ค่ะ
คือน้องอายเนี่ยเป็นลูกค้าประจำของที่ทางเกตเก้าอยู่แล้วทำกันมาหลายปีมากๆเลย
ค่ะ
วันนี้ค่ะน้องอายก็จะมาปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับทรงผม
ค่ะ
ซึ่งเป็นยังไงปกติเราจะตัดสั้นกันตลอดเลย
ใช่ค่ะแล้วก็พอมาหลังๆก็เลยอยากลองเลี้ยงยาวดูนะคะเนื่องจากว่ามีการเปลี่ยนงานด้วยอะค่ะแต่ก็พอเลี้ยงแล้วสักพักก็คิดว่าไปไม่รอดกลับมาหาอาจารย์ให้อาจารย์ลองเปลี่ยนทรงผมให้ดู
ค่ะ ค่ะ ไอ้คำว่าไปไม่รอดของน้องอายนี่มีความรู้สึกว่าเราไม่สดใสใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วดูเหมือนแบบเราเชยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็เลยไปไม่รอดก็เลยต้องมายืนวันนี้มาปรึก่ษากันค่ะก่อนที่เราจะออกแบบทรงผมกันนะคะก็คือสั้นเนี่ยไม่มีปัญหา
ใช ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วสีผมเรามีปัญหาไหมคะ
สีผมอยากได้เอ่อเรียบร้อยหน่อยแต่ว่าออกโทนสว่างได้อะค่ะเพราะว่าตอนนี้ต้องไปพบเจอลูกค้า
เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแปลงทรงผมของน้องอายนะคะ เดี๋ยวเราจะพาน้องอายไปสระผมกันก่อน ก่อนที่เราจะมาเปลี่ยนแปลงทรงผมกันค่ะ เราก็สระกันมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ก่อนที่เราจะตัดจะขอเท้าความนิดนึงว่าจำได้ไหมแต่ก่อน
ค่ะ
จะไว้ผมยาวตลอดเลย
จำได้ค่ะ
กลัวการตัดผมสั้น กลัวการเปลี่ยนแปลงมาก
ใช่ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ไม่กลัวแล้ว เพราะแต่ก่อนมีความรู้สึกว่าหน้าตัวเองเนี่ย
ไม่กลัวแล้วค่ะ
กลม
มีแก้ม
มีแก้มไม่กล้าที่จะตัด
ค่ะ
แต่ด้วยความเป็นจริงแล้วเวลาเราทำให้รู้สึกว่าทรงผมมันโปร่งขึ้น มีจอน
ค่ะ
มีเชฟ มีอะไรขึ้นมาปุ๊บเนี่ย จะเห็นว่าความเร็วของหน้ามันเกิดขึ้น
ใช่ค่ะค่ะหลัง
ใช่ไหม เลยมั่นใจที่จะตัดสั้นแล้ว
ใช่ค่ะ
ก็กลับมาเลี้ยงอีกก็ไม่รอดอีกอย่างที่บอกไว้
ไม่รอดค่ะค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราก็จะทำให้สดใสกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
งามในธรรม ผ่องพรรณดังจันทร์ฉาย ช่วยเสริมแต่งความงามทั้งหญิงชายทั้งหญิงชายงามดัง ให้สวยดังใจ
อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะน้องอาย เป็นไงบ้างคะ
ค่ะ แบบนี้ใช่เลยค่ะอาจารย์ที่ต้องการใช่ค่ะง่ายต่อการเซตแล้วค่ะ
ใช่เลยใช่ไหม ค่ะ
ต่อไปนี้ก็คือแค่เซตก็สามารถออกไปทำงานได้แล้วค่ะ
ง่ายๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เอาละค่ะ หลังจากที่เราตัดผมกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะเลือกสีผมให้กับน้องอายแล้ว สิ่งสำคัญจะพูดอยู่เสมอเลยว่าการทำสีผมยังไงก็ตามแต่จะเล่นสีกันแรงขนาดไหน
ค่ะ
ต้องสุขภาพผมมาอันดับหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะขอตัวไปเลือกสีผมให้อายก่อนนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะอาจารย์
โจทย์ที่ให้มาก็คือสีค่อนข้างที่จะดูสุภาพนิดนึง แต่ถ้าสุภาพแล้วก็จะเรียบร้อยเกินไปก็จะไม่เข้ากับทรง เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เราต้องการทำให้ผมเนี่ยสีผมเนี่ยดูมีมิติ ก็จะเลือกเป็นสีน้ำตาลก่อนละค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นแล้วก็จะเลือกประกายของสีน้ำตาลแล้วนะคะ ว่าเราจะต้องการประกายของน้ำตาลไหน ก็คงไม่พ้นนะคะ เป็นน้ำตาลที่มีประกายเขียวที่สามารถที่จะแต่งหน้าได้หลายเฉดสี แล้วก็หลายโทนสี แล้วก็เหมาะกับสีผิวของน้องอายด้วยค่ะสิ่งสำคัญเลยคือการที่จะผสมสีลงไปนะคะ เราก็ต้องการน้ำตาลมากกว่านะคะ เราก็จะให้มีความเป็นพื้นของน้ำตาลมากหน่อยนะคะ หลังจากนั้นแล้วค่ะ เราก็ ดรอปประกายเขียวลงไปนิดหน่อย
ของเจ้างามสง่า ในสยามแหล่งศึกษา และสถานเสริมความงามเสริมความงามหนึ่งในสยามน้ำระบือ เรื่อง
ค่ะ น้องอายหลังจากที่เราล้างสีผมกันมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าผมเนี่ย นุ่มนะคะ
ค่ะ
ผมสั้นเนี่ยสามารถเซตได้หลายแบบ ถ้าสมมุติว่าวันไหนน้องอายเนี่ยต้องการที่จะให้ผมดูแบบเปียกดูกระชับกระชับนะคะ ก็ใส่เป็นเจล
ค่ะ
แล้วก็หวีตามแนวได้เลย
ค่ะ
หลังจากที่สระผมเสร็จเรียบร้อยแล้วเวลาอยู่ที่บ้านใส่อาหารผมทุกครั้งหลังสระ
ค่ะ
นิดเดียวผมสั้น
ค่ะ
ใส่ไม่เยอะค่ะ ไปแล้วก็หวีนะคะ
ค่ะ
หลังจากนั้นแล้วจะใส่เป็น End Press นะคะ เพื่อให้ผมเนี่ยเซตแล้วก็อยู่ตัวแบบพองๆนุ่มๆนะคะ
ค่ะ
จะอยู่ตัวแบบนุ่มๆ แล้วก็เพิ่มเนื้อผมด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไดร์ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มจัดทรงกันเลยนะคะ หลังจากได้ผมเข้ารูปแล้วค่ะ
ค่ะ
ใส่เป็นเครจัดทรงเพื่อให้อยู่ตัว
ค่ะ ค่ะ
น้องอายใช้อยู่แล้วใช่ไหมตัวนี้
ใช่ค่ะ
แค่นี้นะคะ เหมือนเดิม
ค่ะ
สำหรับด้านหลังเราต้องการทุยหน่อยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องระเบียบมากนักนะคะ
ค่ะ
คือยุ่งๆ ก็แค่ขยำอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
สำหรับด้านหน้าเราก็ต้องการให้ผิวอยู่ตัวนะคะ
ค่ะ
ตามกรอบหน้าของเรา
ค่ะ
ก็จัดทรงได้เลย ส่วนของด้านข้างเนี่ยจะทัดหูก็ได้ นะคะพับสองข้างก็ได้
ค่ะ
ทัดข้างเดียวก็ได้ แล้วปล่อยด้านหน้าลงมา
ค่ะ
ได้หลายรูปแบบมากค่ะ
และสถานเสริมความงามเสริมความงามหนึ่งในสยามน้ำระบือ เรื่องลือไกล
ปกติก็เป็นลูกค้าของอาจารย์หนูมาโดยตลอดนะคะ และอาจารย์หนูก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยสักครั้ง ตั้งแต่ผมยาวดัดนะคะ จนมาเป็นผมสั้นซอย เปลี่ยนมาเป็นผมบ๊อบ หรือวันนี้ก็เปลี่ยนเป็นอีกลุคหนึ่งนะคะ ขอบคุณอาจารย์มากค่ะสำหรับในการ Make Over ครั้งนี้ ขอบคุณค่ะ
หญิงชายหญิงชายงามดังมา สวยดังใจได้ดังปอง เกตเอ๋ยเกตเกล้า เกตเกล้า
บางครั้งเราก็อย่าฝืนนะครับถ้าเกิดเราไว้ผมยาวแล้วมันจะแบบไม่ได้ส่งเสริมบุคลิกภาพ
ค่ะ ค่ะ
ตัดผมสั้นแล้วมันดูดีกว่าปราดเปรียวแล้วก็มีความมั่นใจอย่างนางแบบที่ออกมาแล้วดูแบบสวยงาม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วดูเป็นคนที่กระฉับกระเฉง
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดวันนี้คุณผู้ชมเนี่ยสนใจในอาชีพนี้
ค่ะ
อยากจะเข้ามาลองเอ่อปรึกษาหรือเข้ามาตัดผมเป็นแบบผม ไม่ทราบว่าติดต่อทางสถาบันได้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะที่โรงเรียนของเรานะคะ พหลโยธิน สามสิบทับหนึ่ง เกตเก้านะคะ ติดต่อมาที่ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด สี่ เก้า ถึง ห้าสอง ค่ะ
และที่บริษัทล่ะครับ
ค่ะ ศูนย์ สอง เก้า สาม เก้า หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ถึง แปด และ ศูนย์ สอง เก้า สามเก้ หกสี่ หกสามถึงห้าค่ะ
ครับสมเป็นแลนด์มาร์คแห่งความงามครับ โรงเรียนเสริมสวยเกตเกล้าตั้งอยู่ที่ซอยพหลโยธิน สามสิบทับหนึ่ง เยื้องๆกับเมเจอร์รัชโยธินนะครับ บริเวณด้านในจะเป็นอาคารเรียนนะครับ ดูแลโดยอาจารย์หน่อยแล้วก็ทีมอาจารย์ ส่วนด้านตรงข้ามครับจะเป็นบริษัทนะครับ จะมี technician แล้วก็อาจารย์แม่ควบคุมการผลิตนะครับ ส่วนตึกด้านหน้าสุดครับ อาจารย์หนู แล้วก็ทีมงานมืออาชีพเช่นเดียวกันนะครับ เบอร์ตึกหน้าของอาจารย์หนูนะครับ ศูนย์สอง ห้าหนึ่งสาม เจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่ง ศูนย์สอง ห้าหนึ่งสาม เจ็ดเจ็ดหนึ่งเก้า และ ศูนย์สอง ห้าหนึ่งสาม หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า ครับ ทุกเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะครับ คุณผู้ชมสามารถสอบถามได้ทุกเรื่องราว ส่วนคุณผู้ชมนะครับที่อยากจะดูรายการย้อนหลังของเรานะครับ ก็สามารถไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เกตเกล้า ดอท คอม ได้ แต่ที่แน่ๆนะครับคุณผู้ชมครับ ไปที่ Facebook ของเราครับ ต้องบอกว่าตอนนี้ยอด Follow มากมายเลย search พิมพ์ภาษาไทยเลยนะครับว่าโรงเรียนเสริมสวยเกรดเกล้ากดคลิกไลค์เป็นเพื่อนกันแค่นี้นะครับ เราก็จะอยู่ใกล้ชิดกันแล้วครับ แต่วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับ ต้องพบกับรายการความรู้คู่แฟชั่นได้ใหม่ ผมโก้ธีรศักดิ์พันธุจริยา และอาจารย์กัลยาคุมรินทร์ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวยดังใจ ได้ดังปอง เกตเอ๋ยเกตเกล้า เกตเกล้า เหลือจะกล่าวนำเป็น